วัสดีครับพี่น้องครับ เอ่อ
ที่แรก
วันเกิดไอ้ฮอดดี้ครับ
เบิดบาปรับผมวัดไปแล้วกันเลยสิมีแนวดีๆเข้ามา
ว้าโถสุดยอด
ขอโทษหลวงพ่อเด้อครับสมัย
ขอบคุณครับที่ที่มอบให้ผมครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
รัก
ว้าดเพชรไหมเพชรเหลี่ยม
เก่าบ่ครับ เก่าดีบ่ครับ
นี่ไอไล่มานั่นผมพัน
เก่าคือคนบ่ครับ
แสดงว่าหมอลำโดนเป็นหมอลำโดนแล้ว
เป็นโดนแล้วครับ
งานครับ
แม่นครับ เป็นตั้งแต่ประจำความได้
กินกินยาไปครับ
ฮะ
กินยาไป
อ๋อเข้าเมืองพอดีครับมื้อนี้ไปเอายาครับกายพอดีครับกายโรงบาลศรีมหาโพธิ์ครับ
เออเอาเอา
มันเสียอายกระโทษตัวแล้วเนาะฮะ
วันนี้ได้เป็นอามาตย์แล้วเนาะตัวนี้ได้เป็นอามาตย์แล้วเนาะเออ
อำมาตย์
เออเอาเอาเอา
นางงามๆนี่แหละ
อุ้ยจะแม่นอยากตำเนาะจะแม่นอยากตำเขาเนาะ
เพิ่นได้มาเพิ่นได้มาเกิดหลายๆเลยเพิ่นก็สิเพิ่นก็สิใจดีเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งได้เนาะเพิ่นก็สิซื้อห้ามเลี้ยงช้างเลี้ยงหมูอยู่เด้อเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันแบ่ง แบ่งบ่ทันได้ เนี่ยคือมีแต่ตุมีแต่สั่งในช่วงนี้บ่ทันได้มีหมู
อืออันนี้สิเป็น
สิเป็นสร้างให้ดอก
โอ้
ลำบาก
<laughs>
ก็ได้ตัวนี้เอาไปจ้างหัวหน้าอีกคนนี่ จ้างหัวหน้าให้ใจ
อัน อันพวงแบ่งเช้านี่
เอาไปจ้างจ้างวงเฮาน่ะบ่จ้างวงเฮาน่ะ
คันบ่ใส่ก็
จ้างวงเฮาหยุดน่ะบ่แม่นจ้างวงเฮาหยุดน่ะ
งวกมาทางพี่ได้เด้อครับ
ก็สิบ่ทันได้ใกล้ง่ายดอก
เนาะ
ว่าส่งให้อยู่พอได้ใส่อยู่ส่ง
เออ
เออเอาเอาเอา
ลำไปซะก่อนเฮาลำไปซะก่อน
บ่นึกว่าสิเสียสละเพื่อส่วนรวม
บ่ลำไปซะก่อนส่งพอได้อยู่
โอ้ปวดแขน
นึกว่าสิซื้อคิว
จักหน่อย มื้อนี้วันหยังล่ะนี่
หาตั้งกองคือหลายอัน
วันศุกร์เนี่ยมื้ออื่นก็วันเกิดอีกตอนวันเสาร์แม่
เนาะ
มันเกิดยังอีก
เกิดวันเสาร์ดิผมเกิดวันเสาร์
เสาหายัง
มันเกิดหลายมือแฮะ
แม่มื้ออื่นกับวันเสาร์นี่วันเกิดอีกแล้วแม่
ฮะ
ขึ้นยากเลยแม่แม่เพิ่งเกิดดูเนี่ย
เกิดทุกมือโลด
ที่จะเกียรติเพิ่มเมืองแล้ว
เกิดทุกมือโลดในดงในป่าแต่ว่าตอนนี้แม่ว่า
เมื่อนี่อุทุมพรนี่วันศุกร์นี่มื้ออื่นวันเสาร์อยู่อำเภอเมืองศรีสะเกษ
เออ
อย่าลืมนะพี่น้องไปวันเกิดฮอดดีทวีศักดิ์อีกมื้อหนึงนะครับผม
เสาเสา
อาทิตย์อาทิตย์หมายถึงอาทิตย์นี้เด้อนี่
เออ
เสาร์ของอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็มีวันเสาร์อีก
เอาคือบ่เห็นอันยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของโลกวะ
ได้ละ
ไปยังการใช้ไหมเราไปใส่วะ
เออ
เรารับ
โอ้บ่ผ่านเลยนี่
เมื่อยแห้ง
โอ
โรค้ซาร่าเริ่มกำลังมาเย็นเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ
บ่แมน
หาสิบหามาแรงของโลกเลย
เป็นเมื่อยเป็นยางหลายวันเลย
ยังไรครับ
เราติดอันดับโลกนะเราก็เลยเป็นหลายเราก็เลยไปพักผ่อน
ซุ่มปวดขากับมีแล้ว
หาที่หาของโลกอีก
ปวดขา
ปวดขาขาฉีกค่ะบ่แม่นว่าย่างหลายค่ะขาฉีกเตะ
เด้ เองเพิ่นน่ะ
ก้อนก้อนโต
ขาสูงหลาย
เนี่ย
ก้อนโต
ขาลากคนเตะขึ้นฉีกขวกว่าแม่นดัง แม่ว่าปวดจ้าก็เลยขาหลา
อุ้ย อืมไปหาหมอเด้อ
เตะขาน่ะ
พักผ่อนบ้างพักผ่อน
พักผ่อนบ้าง นอนเนี่ย
ลามีบริการลาเห็นย่างไทยแทนลาได้เลย
เอาเขาเลือกถ่ายคลิปจากขวางแม่เอาโอ้ยจะแม่
อุ้ย
บ่เป็นหยังดอกมื้อหนึงมื้อเดียว
บัดนี้
มีแต่คนทำแช่คอยแท้
เท่านั้นเนาะ
อันนี้ก่อนพี่อ่าเอาเศร้าบาทลูกพี่
อุ้ย มีคนขายคลิป
ให้หมู่ทายซะ
หายคลิป
สุดยอดเลยว่ะ
คุณป้าหมดแล้ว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 
รับรองว่า
ก็มันเกิดน้องนะ
ครับผม
นิสัยดีมาตลอดแล้วพระเอกนิสัยดีตลอด
รับรองว่าคลิปไอ้ฮอดดี้กระจายไปทุกช่องครับ
เราก็สมชื่อเราล่ะพระเอกนี่พระเอกนิสัยดีพี่ฮอตดีทวีศักดิ์เราก็นิสัยดีเลย
ให้หมู่ทายซะ
ตอนอยู่ระเบียบเราเคียมกูนี่เด้อ่าแล้วมันอยู่สาวน้อยนี่ล่ะ
ขอบคุณครับ
เราสิเป็นตัวของเจ้าของเติมอยู่
อันทุกช่องครับ ทุกช่องนี่พิเศษด้วยครับ
ครับ
ทุกช่องนี่เป็นมติร่วมกันพิเศษด้วยครับ
ครับ ว่างไหนครับ
ไอฮอดดี้ทุกช่องเป็นมติมีพิเศษร่วมกันเด้
มา
ก็คือว่าไอสามารถดูดคลิปไปได้เลย
บ่ต้องบ่ต้องบอกไอ้ไอ้วางแผนไปแล้วเนี่ยไอ้ดูดอยู่แล้วช่องใดนั่นล่ะเดี๋ยวจะเข้าไปเช็ค
ดีดอกซ่องหลามันเวียนหัวมัน
ทีละช่องทีละช่อง ช่องใด
เออ
โอ้
ภาพชัดที่สุดก็
ของเขานี่มือนิ่งครับช่วงนี้เขาเป็นมือคลิปเออโมเมนเขามือ
ที่ไล่
นิ่งเด้
ตะกี้แล้วอยู่ระเบียบนั่นบอกย่างนี่จักโอ้ย
Happy Birthday
พระเอกเนาะ
อย่าอยู่
ก้าวขาเทื่อหนึ่งเนี่ยโอ้เขาบ่เฮ็ดหนัง
ขอยอยู่ละตาคือกัน
โอ้
ขอยอยู่ละตาขอยคือกันอะ
ตะกี้ก็เป็น ตะกี้ก็เป็นเด็กน้อยเนาะ
อยู่ตาขอยก็ย่างคือกันแหละ
อ่า
โอ
เห็นบ่
ถอยหลังแล้วนะ ถอ้ยหลังแล้วนะ
ตะกี้เขาเป็นเด็กน้อยเป็นเบาเด็กน้อยไหมเขาหากลับมาเป็นผู้ใหญ่อยู่นี่ไหมกำลังมาเป็นผู้ใหญ่อยู่นี่ไหม
เออเออเออ
บอกกันเอา
เอา
บ่เสียครับไอ้
อยู่นี่
ว้ากำลังมาเป็นผู้ใหญ่
เอาอยู่นี่
ปีหน้าก็สี่สิบแล้วเด้
เราเป็นผู้ใหญ่ญี่ปุ่นแต่ว่าเป็นเด็ก
โอ้ยไปหาบอกไปสัตว์มันท่านห
บ้าหา
น้อยอยู่พี่
อดปานนั้นหรอก
ทิพย์แล้วพี่งาน
โอ้ยขอบคุณพี่น้อง ครับผม
โอ้ยได้ยินครับ
อยู่หลายไปก็นี้อายุผมก็สิหลายขึ้นก็นี้
มาโจนั่ไปก่อนแล้ว
เออพ่อโจเท่าเขาเจ้าอยู่
พอได้ยินคำบอก
เออ
เอ้ารับไปหาหัวหน้าแล้วผมมารับผิดชอบเด้อครับ
สี
อันนี้ผมมารับผิดชอบด้วยครับ
ไปแล้วพี่น้องค่ะ
เออผมบอกเกี่ยวกันนะครับ ผม
ที่ระเบิดแล้วกันนี้สิ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับขอบคุณทุกช่องนะครับ
ป้าดสุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณครับฮะ
สุดยอดสุดยอดเลย
เฮาลงหลังหลังเวทีปืนนี่เอาอันนี้ปากไว้ของผมกันเลยเด้อ
Happy Birthday พี่ฮอตดี้ทวีศักดิ์
มาไล่ปากไว้
ผมมีตู้เซฟ
อันดอกมันกับ ดอกมันกับอันแกะกันได้เด้อเนาะ
ไอ้ไอ้เงินเฮียเงินเฮีย
เออดอกดอกมันแกะ
เอาฟังหันไทยหลายๆผู้ใดมาลอยจับลอยเอา
มันเฮียแล้วเฮียแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่เป็นหยังเด้อ
หายไปแต่เครื่องหนึ่งมันหายไปแต่เครื่องหนึ่งหาเมีย
อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นศิลปะ
ดอก บ่ดอกไม้มันอัน มันปรุงบ่ทันได้ทันได้ทันได้บานออก แต่วันที่วันเสาร์สิบานกว่านี้อยู่
มืออื่นครับอย่าลืมครับวันเกิดพอดีที่วิสาหอีกมือหนึ่งครับ
เออ
โอ้
ผม
เออ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
วันเกิดลายมือเนาะเออเอา
เออ
ขอ
ไม่เรียก
จักรพันธ์กับทุกวันพุธนะพี่น้องเด้อ
ขออนุญาตเด้อบัดนี้ขออนุญาตพี่น้อง
โอ้ย
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เด้อ ฮะ
เกิดทุก
มาอีกแล้ว
เพื่อนเลี้ยงหยังนี่
วันพุธครับพี่น้องครับ
มาอีกแล้ว
เกิดดูคือเกิดดูเกิดดันเถอะอ๋อแม่แก้มเกิดมื้อนี้นะครับ
เห็นป่ะ
เออแม่แก้มมื้อนี้ครับ
เอาไม่แก้มเกินแล้วมาดิเอา
บ่ต้องเฮ็ดหยังครับเดือนนี้เกิดทุกทุกมื้อแหละครับ
แก้มพร้อมนะครับ
ไปก่อน
ครับผมหาตรวจกินเฮือนนั่นเฮือนนี่แล้วอิ่มแล้วครับ เดี๋ยวก็ปิดวง
อุ้ยลืมกินข้าวปุ้นได้
ครับ
เบิดแล้วไป
ห่วยมันก็สิยังแตะกระดูกมันนั่นตัวกระดูกไว้เป็นแตะมือวานนี่แหม
เออเอาเอา เออ Happy Birthday ไอ้ไอ้ไส้มีความสุขครับ โอ้สุดยอดเดี๋ยวอันไปตะไคร่ก่อน โอ้ ไปเสื้อไผ่ก่อน วันวันเกิดคุณแม่ แม่ แม่แก่มื้อนี้มลภาวะทางอากาศไรครับขี้ฝุ่นแม่งผู้ใดมาย่องหัวเจ้าของเหรียญเนาะบัดนี้เนาะโอ้ยอึดเวียกย่องหัวเจ้าของเหรียญไหม
น่าน่าจะถ้ำแตกแล้วมั้ง
มาหยัง
ฮะ
มาหยังทำแตก
จักคือกันบอกไปสั่นละ
บ้าบออีหลีวะ
บ้าบอ
จักอิหยังฮัลโหล Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you อยากได้หยังเสียกินเด้อครับแม่ครับ
โอ้ย โอเคครับผมตามนั้นล่ะกูว่า
ขอมีความสุขความเจริญครับคิดจริงๆประการใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อครับแม่ครับ อยากได้อยากได้พรบ่แม่ อยู่เซเว่นมีขายอยู่ เอาแบบใดวัสลีนบ่หรือจะเอาแบบทาภายนอกภายในมีเบิดได้แม่เด้อ
เออ กูจะไปซื้อเอาเองดอก
โอ้ป๊าดโถแม่เขาก็อายุสิบแปดปีครับ พี่น้องครับ ครบรอบอายุสิบแปดปีครับ
แม่นอยู่
ตั้งแต่
โอ้ดี
ตั้งแต่จักปีขึ้นหลังนี่แหละ
บอกดิ
สิบแปดปีนะโมเมนต์ตอนนี้เด้โมเมนต์ตอนนี้ โอ้ดอก
มื้อนี้คืออารมณ์ดีแท้คือเธอตื่นขึ้นมาหน้าบูดหน้ายุ่ง
โอ้ย
เอ้า
โอ้ยก็ว่าอยู่มันคืออารมณ์ดีแท้
เออย่ำอารมณ์ดีย่ำมันอารมณ์ดีมันไข่เกียรติ
อุ้ยว่าอยู่มันคืออารมณ์ดีอะแท้มันคือหน้าบูดหน้ายุ่งใครคิด
เป็นยัง คนมันเมื่อยดิคุณจักเขามันมีเมียบ่มันเมื่อยตอนนี้บ่รู้เลยโตเลยว่าเขาเมื่อยขับรถไอ้เมื่อยขับรถ
เฮ้ยแม่ขับรถมันยามเต้น
มื้อหน้าสิซื้อรถ
แม่แต่ว่ามันเมื่อยอีหยังดอกมันมาเต้นทั้งเวทีได้ทั้งเดาทั้งใส่หัวทั้งแกง โอ้ย <laughs> ว่ามันจะเสือ
เออนั่นแหละความใหญ่มัน
เอาเขาเมื่อยขับรถแหมเขาสิให้รถขับเจ้าของเองบัดนี้
ก็แต่มัน มันมาจมเมื่อยจมปวดแข้งปวดขาเมื่อยขึ้นไปว่าโอ้ยมันเจ็บ
มื้อนี้มื้อนี้ก็ขี้ฝุ่นเขาดังขี้ขี้ดังกันหลายๆ
เออ
ฝุ่นหลายแฮงมื้อนี้โอ้
จมเมื่อยเขาหายจะได้เสือเต้นค่ะน้ำมันตีไม่เยือนหนาที่เยือนเหรียญที่ซื้อค่ะ
บ่บ่มันต้อง enjoy ไปนำ
อู้ยอย่ามาเอ็นจอยเถอะ
หิวข้าวแล้วล่ะไปฟ้าวฟ้าวเร็วๆ
เดาว่าฉัน
จักผู้ใดเดาดอกบ่ทันได้เดาจักเที่ยอยู่บัดนี้
มาเนี่ยเดี๋ยวสักทีเลย
เออ
อย่าว่า
อีหลีทันได้เดาจักเที่ยอยู่ว่าเราไปเดาบ้าบอคอแตก
จะได้เลี้ยวเห็นมันจะเดามันจะเดาเถอะเบิ้ง
ไปเฮาไป
เถอะเบิ้งบ่ได้มันใส่สูง
เอาแม่ครับเดินทางโดยรถเก๋งครับ
ไป โอ้
ครับผม
ก็เท่านั้นตัว
เอาก็แม่นตัวเนาะเอาแม่ขั้นมาแม่นเอาเออรถเก๋งสีดำครับป้ายทะเบียนขอนแก่นงอขออีหยังบุโอ้
มันสิรายละเอียดคักมาพี่ นี่ไปถือไป
เอา มีหยังลืมบ่เอา
ลืมผัวเลยวันนี้
ป้าดโถ่กล้าลืมอยู่บ่
มันเดาไว้ไร
กล้าลืมบ่ว่าอู้อีหยังวะ
เขาหายจะได้เสือเดาค่ะแล้วดูตีบตองค่ะ เดามาและจมปวดแขนปวดขาหลด
อัน เอาพี่น้องฝากกันคลิปต่อไปคลิปนี้
หาเรื่องไป หาเรื่องไปให้หมอนวด
ได้ส่ำนี้สวัสดีครับ